อาสาพาสุขวันนี้จะพาทุกคนตามน้องๆ ไปร่วมประกวดวงดนตรีอะคูสติก
ที่มาที่ไปของรายการการแข่งขันดนตรีของเรานะครับ ก็เป็นเวทีครับที่เราตั้งใจจะ พัฒนาศักยภาพของเยาวชนนะครับ ให้มีทักษะทางด้านดนตรีนะครับ ซึ่งทางห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทีที่เราทำขึ้นมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่เรามีกิจกรรมร่วมกันครับ ตรงนี้แล้วก็เราเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาจากทั่วประเทศมาสมัครในการแสดงออกถึงความสามารถทางด้านดนตรีนะครับ บนพื้นที่ที่เราจัดไว้ให้เขาครับ ซึ่งเพลงหรือว่าความสามารถที่น้องๆมาแสดงเราก็เปิดเป็นอิสระนะครับ ให้กับน้องๆได้ออกแบบ หรือว่าได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงออกของเขาครับ โดยที่เราไม่ได้จำกัดอะไรเลยนะครับ ก็ความคาดหวังของเรานะครับ เราก็คาดหวังว่าให้น้องๆครับใช้ทักษะทางด้านดนตรีนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ให้เอาทักษะตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับ การใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ รวมไปถึงการ รู้จักการเสียสละความสามัคคี แล้วก็สำคัญที่สุดคือความอดทนนะครับ ที่นักดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความอดทนระเบียบวินัย แล้วก็ทางด้านอื่นๆ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าทักษะดนตรีของเราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆ การใช้ชีวิตของน้องๆครับ
ยินดีด้วยกับทีม Blossom ค่ะ
จากโรงเรียนหนองหงส์พิทยาคมครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเล่นเวทีนี้ครับ ก็เดินทางมาไกลอยู่พอสมควรก็รู้สึกว่าตัวเอง ทำได้ค่อนข้าง ดีครับ เครื่องดนตรีพื้นบ้านครับ เช่นโปงลางกับพิณครับ แล้วก็กลองยาวครับ
คนรุ่นใหม่ก็จะได้รู้แบบจากวัฒนธรรม พื้นบ้านของพวกเราครับ ก็จะแบบ ได้อยู่กับพวกเราไปนานๆครับ
พวกเราวง อาร์ ดับเบิลยู High Vortex จากโรงเรียนฤทธิยาวรรณาลัยนะคะ การที่เราได้มาเล่นดนตรีร่วมกันเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการแบบว่า อยู่ด้วยกันมีความสามัคคีกัน ฟังกัน ฟังเล่นพร้อมเพรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนสอบเข้าโรงเรียนหนูมาด้วยโควต้ากีตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอกับพี่ๆในวงที่อยู่ก่อนอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้แบบมันมีความสนุกความคิดสร้างสรรค์ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ
จากโรงเรียนวิทยาวนาลัยนะคะ วงเอ่อวง Intersect ค่ะเอ่อการที่มาเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยนะคะ มีประโยชน์อย่างไรก็คือเราเนี่ยจะได้รู้จักคนมากมายหลายหลากมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ความสามารถได้ความสนุกเอ่อในการไปแข่งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้รู้จักเทคนิคใหม่ๆจากวงอื่นๆด้วยค่ะ
พยายามดูแลหัวใจตัวเองไม่เอาไม่ทิ้งไม่ขว้างเพราะคนที่คุณไว้ใจเขาอาจจะแทงข้างหลังคุณได้
มาจากวง อาร์ ดับเบิลยู Band จากโรงเรียนฤทธยาวนาลัยครับ การที่เราได้มาเล่นดนตรีร่วมกันเนี่ย มันถือว่าเป็นการได้ แลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็ได้ฝึกความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันในการทำงานร่วมกันด้วยครับ จุดเด่นของวงผมผมว่า เล่นกันแล้วดู enjoy ให้มันดูมันดูสนุกดูสนุกทั้งวงนะครับ ดูม่วนดีฮะ
พวกเราวง เอ อาร์ เอส Band นะครับ เริ่มเล่นดนตรีเพราะว่า ชอบฟังเพลงครับ เพราะว่าอยากเป็นดนตรีอยากเก่งทางด้านนี้ครับเอ่อต้องซ้อมให้เป็นเวลาครับเอ่อมีวินัยในการซ้อมเก็บของให้เรียบร้อยครับ แล้วก็คอยฝึกฝนตัวเองบ่อยๆครับ
ยินดีด้วยกับน้องๆวง Blossom ค่ะ เชิญรับรางวัลด้านบนเวทีค่ะ ซึ่งรางวัลก็จะมีทั้ง
ผมก็ รู้สึกดีใจมากที่ได้คว้าแชมป์วันนี้ ผมรู้สึกว่าผมเดินทางมาไกลและผมทำสุดความสามารถแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทุ่มเทสุดใจครับ ขอบคุณครับ
ภูมิใจมากครับ
สนับสนุนกลองไฟฟ้า
เอาเพื่อนเนี่ย
การแข่งขัน
วันนี้ก็
ขอบคุณศูนย์การค้า
ขอความในใจ
ค่ะสนับสนุน
ก็จะ พยายามพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปครับ เพื่อจะไปคว้าแชมป์ต่อไปครับ
คืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้